อันนี้แสดงเห็นเลยว่าความสำคัญของวัคซีนเนี่ยถ้าเรามองข้ามมันไปเมื่อไหร่หน้าที่ของมันในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย มันหายไปเนี่ยโรคระบาดที่เราเชื่อว่ามันไม่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งการนำเสนอนะครับเป็นการรักษาทางเลือกนะ บอกวิตามินเอรักษาโรคหัดดีกว่าวัคซีนอ่า
อืม
ทำไมต้องไปเสี่ยงวัคซีนด้วยอาหารเราก็มีนะ อันนี้ต้องบอกว่า
อืม
คนที่เอามาเผยแพร่เนี่ย คือคนนี้ครับโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์นะครับเขาก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสุขภาพและบริการมนุษย์ของสหรัฐหรือง่ายๆก็คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าภาพลักษณ์แต่เดิมของเขาเนี่ยเป็นคนที่ต่อต้านวัคซีนนะเป็นคนที่นำเสนอเลยวัคซีน ฉีดให้เด็กเนี่ยเป็นออทิสติกนะแต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็เหมือนจะเริ่มออกห่างจากภาพลักษณ์นั่นแหละนะออกจาก
อืม
หน่วยงานเดิมที่เขาก่อตั้งขึ้นนะแล้วตอนนี้ก็ได้มาเป็นผู้คุมนโยบายสาธารณสุขของสหรัฐนะครับ และในภาวะการแพร่ระบาดของโรคหัดตอนนี้ตอนแรกเขาก็บอกนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ตอนหลังเริ่มเปลี่ยนท่าทีเพราะมันแรงขึ้นจริงๆนะครับแล้วเขาก็ไปให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว Fox News นะก็เป็นกระบอกเสียงให้กับทาง Republican นั่นเองนะครับ คือเขาไปพูดนะคือตอนออกมาพูดเนี่ยหลายคนแปลกใจมากนะครับ เพราะว่าเขากลับมาให้ความสำคัญกับวัคซีนนะเนี่ยเขาบอกวัคซีนไม่เพียงแต่ป้องกันตัวเด็กๆนะครับแต่ยังสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยนะครับอ่าเป็นการทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้เนี่ยปลอดภัยจากโรคหัด สิ่งที่พูดเนี่ยคือเรียกว่าครอบคลุมนะครับความสำคัญของวัคซีนทั้งหมดเลยนะครับหลายคนก็แปลกใจนะคือถ้าดูภูมิหลังเขาเนี่ยนะก็อาจจะแปลกใจแหละเมื่อก่อนเนี่ย
อืม คือขยี้ตาเลย
ใช่ปฏิเสธวัคซีนทุกอย่างนะครับเออแต่ตอนนี้กลายเป็นคนที่ออกมาพูดสนับสนุนวัคซีนอันเนี้ยก็คือถ้าจบแค่นี้คือดีมากนะแต่มันมีอีกท่อนหนึ่งนะ
อืม อืม
เขาบอกว่าอย่างไรก็ดีนะวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น personal choice personal one คือคนจะรับวัคซีนเนี่ยสามารถเลือกเองได้ว่าจะรับหรือไม่รับอ่า ยังมีติ่งอันนี้อยู่นะเหมือนเป็นแนวคิดของกลุ่มต่อต้านวัคซีนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเสรีภาพของร่างกายว่าฉันสามารถเลือกได้เองได้ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดนะครับซึ่งเรื่องของการรักษาโรคเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อทัศติเป็นการเลือกนะมันไม่ใช่เรื่องของการเมืองไม่เรื่องของทศนิยมนะครับมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องวัดด้วยหลักฐานนะ evidence based medicine นะอย่างเช่นถ้าเรามีการแพ้ยาบางตัวแต่เราอยากฉีด
ครับ
เป็น personal one หรือเปล่านะเราเลือกได้ไหม ไม่ได้นะเราเป็นอย่างนั้นเราก็ตายเหมือนกันนะเอ่อเรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้หลักฐานในการยืนยันนอกจากนั้นไม่พอเขาก็ยังนำเสนอทางเลือกในสถานการณ์นี้ด้วยนะบอกว่า
อืม ครับ
มีวิธีการเลือกต่างๆที่หน่วยงานสาธารณสุขในสหรัฐเนี่ยมองข้ามมานานนะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเขาก็บอกว่าเนี่ยมีการทดลองใช้การรักษาอื่นๆนะครับเช่น น้ำมันตับปลานะฮะ
อืม
ยาสเตียรอยด์แล้วก็ยาปฏิชีวนะ ในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคหัดครั้งนี้ซึ่งอันเนี้ยทำให้ทางวงการแพทย์เขากังวลอย่างมากนะที่คนที่กำหนดนโยบายสาธารณสุขของสหรัฐมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้ว่า
อืม
อาหารทางเลือกเหล่านั้นเนี่ย ทดแทนวัคซีนได้ คุณสามารถเลี่ยงวัคซีนแล้วไปใช้วิธีนั้นได้ซึ่งมันไม่ใช่นะครับอันนี้อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ที่เขาบอกว่าให้กินน้ำมันตับปลาเพราะอะไรนะเพราะว่า
อืม
มันมีวิตามิน เอ เยอะนั่นเองนะครับอ่าแล้วมันเหมาะสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคหัดอันนี้แพทย์เมืองไทยก็แนะนำ ดับเบิลยู เอช โอ ก็แนะนำแต่มันมีปัญหาอยู่นิดนึงเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตกลงวิตามิน A เนี่ยกับโรคหัดเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไรบ้างวิตามิน A เนี่ยก็เป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกายนะพบได้ในอาหารทั่วไปเนื้อสัตว์เช่นปลาไข่นมนะผักก็มีทั้งผักสีเขียวผลไม้สีส้มเหลืองและแดงนั่นเองซึ่งปริมาณวิตามิน A ที่เหมาะสมในร่างกายเนี่ยก็มีประโยชน์มากเช่นบำรุงสายตาบำรุงผิวนะครับและช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ทาง ยู เอช โอ เนี่ยก็แนะนำด้วยนะครับคนที่เป็นโรคหัดเนี่ยควรจะใช้วิตามิน A ในการบำบัดนะครับปริมาณสูงเลยนะต้องใช้นะ โดยแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นโรคหัดแล้วพบว่ามีอาการขาดวิตามิน A เนี่ยให้ใช้วิตามิน A ในการบำบัดเนี่ยวันละโดสสองวันติดแต่ถ้าเกิดอาการขาดแคลนวิตามิน A เนี่ยมีมากเนี่ยหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ต่อมาก็ต้องใช้โดสที่สามด้วยนะนี่คือแนวทางการใช้วิตามิน A ในการบำบัดนะครับทาง ดับเบิลยู เอช โอ เขาแนะนำเลยซึ่ง วงการแพทย์ทั่วไปเขาก็แนะนำอย่างนี้เหมือนกันนะแต่ต้องบอกว่าเป็นการแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมันเป็นการแนะนำสำหรับภาพรวมนะของในทุกประเทศทุกชุมชนแต่ก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่เนี่ยภาวะขาดแคลนวิตามิน A มันไม่เท่ากันนะซึ่งคำแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ อันเนี้ยมันมาจากงานวิจัยที่เขาไปศึกษาการใช้วิตามิน A บำบัดเด็กที่ติดโรคหัดในแอฟริกานะครับอันเนี้ยอยู่ในรายงานของคอกเคลนนะฮะพอใช้วิตามิน A บำบัดเด็กในแอฟริกาซึ่งส่วนใหญ่ก็ขาดสารอาหารแล้วก็ขาดวิตามิน A เนี่ย ทำให้อัตราการเสียชีวิตของเด็กทารกอายุสองขวบที่ติดโรคหัดเนี่ยลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นที่มาของการแนะนำนะครับ แต่อย่างไรก็ดีมันก็มีงานวิจัยตามมาถ้าเกิดเราไปทดลองกับประเทศที่ไม่ได้ขาดสารอาหารไม่ได้ขาดวิตามิน A ล่ะการใช้วิตามิน A บำบัดเด็กที่ป่วยโรคหัดเนี่ยยังมีประโยชน์อย่างนั้นอยู่ไหมนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกอันหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นงานวิจัยของอิตาลีที่วิจัยเกี่ยวกับการใช้วิตามิน A รักษาเด็กที่ป่วยจากโรคหัดในโรงพยาบาล เขาก็พบว่าการใช้วิตามิน A บำบัดมันไม่ได้ผลดีขนาดนั้นสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ คือถ้าเกิดเด็กเนี่ยไม่ได้ขาดวิตามิน A อยู่แล้วป่วยเป็นโรคหัดใช้วิตามิน A ไปบำบัดก็ผลก็ไม่ได้ชัดเจนไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือคำแนะนำของเขาเนี่ยคือทั่วไปอย่างประเทศร่ำรวยแต่ก็ทุกคนไม่ได้รวยหมดนะ เอออย่างไทยเราเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้วิตามิน A เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่บางคนถ้าเกิดแหมบ้านรวยมากกินอยู่ดีเนี่ยอาจจะการใช้วิตามิน A บำบัดอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับนี่คือเรื่องของวิตามิน A เพียวๆแต่ว่าตอนที่ อาร์ เอฟ เค Junior เขาแนะนำเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงวิตามิน A เพียวๆเขาพูดถึงประโยชน์ของการกินน้ำมันตับปลาเพราะว่ามีวิตามิน A เยอะนั่นเองนะครับอันเนี้ย ทางแพทย์เขาก็คือกังวลนะฮะว่าไปรณรงค์อย่างเนี้ย คนจะไปเลือกกินน้ำมันตับปลากันเยอะๆเนี่ยอาจจะอันตรายนะเพราะว่าน้ำมันตับปลาวิตามิน A เยอะจริงนะครับแต่มันไม่เพียงพอที่จะใช้ในการบำบัดผู้ป่วยกว่าเราจะกินได้ถึงโดสที่ต้องการเนี่ย กินน้ำมันไปมากขนาดนั้นอันตรายนะครับส่งผลเสียต่อร่างกายไปแล้วนะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับเราต้องไม่ลืมว่าวิตามิน A เป็นวิตามินชนิดที่ละลายในไขมันเท่านั้นนะไม่เหมือนวิตามิน B หรือ C ที่ละลายในน้ำเราสามารถจำกัดปริมาณวิตามินส่วนเกินออกไปได้ง่ายกว่าแต่ว่าเป็นวิตามิน A ซึ่งต้องใช้การละลายในไขมันเนี่ย วิธีการเอาออกไปเนี่ยในเฉพาะที่เป็นส่วนเกินเนี่ยมันทำได้ยากกว่านะแต่ถ้าเกิดมันมีมากเกินไปเนี่ยมันทำไปสู่อาการที่เรียกว่า hypervitaminosis A อันนี้เป็นภาวะที่ร่างกายมีวิตามิน A มากเกินไปนะครับอาการมีทั้งอาการคลื่นไส้อาเจียนและการทำงานที่ปกติของตับนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นนี้ภาพเนี่ยเล็บเปราะเล็บฉีกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาการที่ร่างกายมีวิตามิน A มากเกินไป ปัญหาสุขภาพอื่นๆเช่นความผิดปกติของทารกในครรภ์ เพิ่มความเสี่ยงกระดูกหักในผู้สูงอายุนะผู้หญิงตั้งครรภ์นี่ห้ามซื้ออาหารเสริมวิตามิน A มากินเองเลยนะอันนี้อันตรายมากนอกจากนี้วิตามิน A และสารเบต้าแคโรทีนก็คือ วิตามิน A ที่อยู่ในพืชผักนะครับ แล้วร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A อีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ารับปริมาณสูงจากการกินอาหารเสริมอันนี้เน้นนะกินอาหารเสริมไม่ได้จะกินอาหารทั่วไป เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งนะเมื่อสูบบุหรี่ เนี่ย มันมีผลอันตรายหลายอย่างนะครับถ้าเกิดรับวิตามิน A มากเกินไปนะ ซึ่งคำแนะนำของ ซี ดี ซี ต้องบอกว่าผู้ป่วยโรคหัดเด็กเนี่ยใช้วิตามิน A ในการบำบัดแต่ไม่มีเนื้อหาส่วนไหนเลยนะครับที่พูดถึงน้ำมันตับปลา นะไม่มีนะครับ อันนี้คือทางโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเขาพูดของเขาเองนะครับของ ซี ดี ซี เนี่ยเขาแนะนำแค่วิตามิน A นะครับปริมาณที่ต้องการใช้ของคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่เกินร้อยไมโครกรัมนะแต่ว่าถ้าเกิดรับอาหารเสริมแล้วก็ไปเนี่ยอันนี้มันเหมาะกับคนที่ขาดนะแต่ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยอันตรายนะนี่ต้องระวังด้วยนะ ซึ่งพอโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเอามาพูดเนี่ยทางวงการแพทย์เขาก็กังวลนะบอกว่าคนอาจจะเข้าใจผิดนะ ในเมื่อไม่อยากฉีดวัคซีนก็ใช้วิธีนี้หรือเปล่าเนี่ยมันสร้างความลำบากใจให้กับแพทย์นะเนี่ยมันส่งผลแล้วนะ เออเพราะคนมันเชื่อจริงๆแล้วตอนนี้ว่าใช้วิตามิน A ได้นะเพราะว่าคนระดับผู้กำหนดนโยบายสาธารณสุขออกมาพูดแบบนี้นะครับ หลังจากโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีพูดเรื่องวิตามิน A เนี่ย เดือดร้อนหลายหน่วยงานต้องออกมาชี้แจงอย่างนี้เป็นสมาคมกุมารแพทย์ของสหรัฐก็บอกเลยวิตามิน A ไม่ได้ป้องกันการป่วยเป็นโรคหัดนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเหมือนวิตามินซีอ่ะไม่ได้ป้องกันการเป็นหวัดนะแต่ว่ามันช่วยให้เป็นหวัดนะหายเร็วขึ้นแต่ถ้าในส่วนด่านแรกเรื่องการป้องกันมันไม่มีผลนะครับวิตามิน A ก็แทนวัคซีนไม่ได้ อย่างคนนี้นะพลเรือเอกเบรตเจียวาคนนี้เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสุขภาพสหรัฐนะและเนี่ยเป็นของโดนัลด์ทรัมป์สมัยที่หนึ่ง ก็เหมือนเป็นคนกันเองนี่แหละแต่ออกมาเตือนเหมือนกันประโยคแรกนี่ชมก่อนเลยนะแหมมาพูดเรื่องความสำคัญของวัคซีนดีมากแต่นะครับประชาชนอย่าไปพึ่งพาวิตามิน A นะครับ มันได้ผลกับประเทศที่เด็กขาดสารอาหารในแอฟริกาแต่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ชาวอเมริกันนะอย่าไปพึ่งพาวิตามิน A ขนาดนั้นนะ อีกคนหนึ่งชอนโอเลลี่ครับสมาชิกคณะกรรมการโรคติดเชื้อสถาบันกุมารเวชศาสตร์สหรัฐอเมริกาอธิบายว่า ไม่มีใครควรใช้วิตามินเอกับเด็กเพื่อหวังจะใช้เพื่อป้องกันการติดโรคหัดนะครับ อีกคนหนึ่งไมเคิลมีนานะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้ออดีตศาสตราจารย์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะเขาย้ำว่าโอกาสที่ผลการรักษาด้วยวิตามินเอกับผู้ป่วยที่ไม่ได้ขาดวิตามินเอเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ นะครับความสำคัญของวิตามินเอเนี่ยนะควรเอามาพูดเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่มาพูดตอนนี้นะ สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเรื่องของวัคซีนนะครับมาพูดตอนนี้เดี๋ยวคนเกิดความเข้าใจผิดว่ามันเป็นทางเลือกนะเกิดความสับสนนะครับ นอกจากเรื่องของวิตามินเออาหารเสริมจากน้ำมันตับปลาแล้วเนี่ยก็มีอีกหลายตัวที่ทางโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีเนี่ยอ้างว่าช่วยในการบำบัดผู้ป่วยโรคหัดได้อันแรกคืออันนี้ครับคราโทไมซินอันนี้เป็นยาปฏิชีวนะนะครับ จริงๆเนี่ยใช้ในการบำบัดโรคหัดกับผู้ป่วยที่เกิดอาการติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะ อันนี้มีใช้จริงนะครับแต่ต้องเกิดกับคนที่เป็นโรคหัดแล้วติดเชื้อแบคทีเรียแล้วถึงใช้นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเอามาใช้เลยนะนะข้อมูลของ New England Journal of Medicine เมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ระบุว่าไม่ควรใช้ยาปฏิชีวนะต่อผู้ป่วยโรคหัดนอกเหนือจากการรักษาอาการปอดอักเสบหรือการติดเชื้อแบคทีเรียในร่างกายนะครับอันนี้คือเรียกว่าข้ามขั้นไปเลยนะคือต้องติดเชื้อแบคทีเรียก่อนถึงใช้ตัวนี้ได้แต่ว่าเนี่ยเอามาพูดก่อนเหมือนว่าคนทั่วไปใช้ได้อันนี้อันตรายนะ อีกตัวหนึ่งเป็นยาสูดพ่นรักษาอาการหอบหืดตัวดังเลยบูเดโซไดนะครับ อันนี้เป็นยาสูดพ่นที่มีสเตียรอยด์นะครับซึ่งยาตัวนี้ไม่มีการแนะนำใดๆเลยให้ใช้กับโรคหัดนะไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะครับนอกจากนี้นะครับการใช้ยาตัวนี้บูเดโซไนด์เนี่ย ยังมีส่วนกดภูมิคุ้มกันในร่างกายนะจึงแนะนำให้ผู้ใช้ยาตัวนี้ เลี่ยงการติดเชื้อโรคหัดนะเพราะเกิดใช้ยาตัวนี้อยู่แล้วไปติดโรคหัดเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักจากการติดเชื้อโรคหัดได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า โรคหัดเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้อันตรายมากบางคนเนี่ย สัปดาห์เดียวก็หายแต่ว่าถ้าเกิดมีการแทรกซ้อนเนี่ย อาการเหล่านั้นไม่มีการรักษาที่แน่ชัดนะครับวิธีที่ดีที่สุดคือการป้องกันอย่างคนนี้แดเนียลฟิชเชอร์นะครับกุมารแพทย์จากศูนย์การแพทย์ Providence Saint John Health Center นะมองว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโรคหัดในปัจจุบันเนี่ยคล้ายกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เลยนะตอนนั้นเป็นอย่างไรนะหลายคนเลี่ยงที่จะฉีดวัคซีนเพราะไม่มั่นใจนะสุดท้ายแล้วการแพร่ระบาดก็ไม่ชะลอตัวสักทีนะเพราะยังมีการกังวลต่อวัคซีนอยู่นะนี่ก็คล้ายกันนะวัคซีนโรคหัดมีมานานแล้วด้วยนะแต่คนเนี่ยกลับมาเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดว่าวัคซีนไม่ปลอดภัยนะทำให้ไอ้โรคที่มันป้องกันได้เนี่ยมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง อีกคนหนึ่งแอนหลิวนะรองศาสตราจารย์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแคลิฟอร์เนียนะ เตือนไปยังผู้ปกครองเลยนะฮะ เขาบอกว่าปัจจุบันไม่มีการรักษาผู้ป่วยโรคหัดโดยตรงอยู่นะ รักษาแบบคับกรตามอาการไปนะแต่วิธีที่ชัดเจนแล้วก็คือการป้องกันไม่ให้คนป่วยเนี่ยมันมีแล้วคือวัคซีนมีมานานแล้วด้วยนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองแล้ววัคซีนตัวนี้ว่ามันมีประสิทธิภาพอาการข้างเคียงน้อยนะครับไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะเลี่ยงการฉีดวัคซีนตัวนี้นะดังนั้น สถานการณ์การระบาดของสหรัฐเนี่ยก็เป็นบทเรียนให้เราได้เห็นนะว่าโรคระบาดเนี่ย ถ้าเรากาดตกเมื่อไหร่เนี่ยเราคิดว่ามันอยู่ไกลตัวเนี่ยมันกลับมาได้เสมอนะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตปกติสุขของเราที่ไม่คิดมันมีมันอยู่เนี่ยก็ต้องกลับมาคำนึงถึงมันอีกครั้งนะอันนี้แสดงให้เห็นเลยว่าความสำคัญของวัคซีนเนี่ยมันสำคัญมากนะครับมันจำเป็นจริงๆนะถ้าเรามองข้ามมันไปเมื่อไหร่หน้าที่ของมันในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย มันหายไปเนี่ยโรคระบาดที่เราเชื่อว่ามันไม่มีอยู่แล้วเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ